หลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตร พระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ตามที่ปรากฏในศิราจารึกของพ่อขุนรามคำแหงว่า วัดมหาธาตุกลางเมืองสุโขทัย มีพิหาร มีพระพุทธรูปทอง มีพระอัฏฐารส ซึ่งพระพุทธรูปทองก็เชื่อว่าหมายถึงหลวงพ่อทองคำแห่งวัดไตรมิตรองค์นี้เอง หลวงพ่อทองคำเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของประเทศไทย และถือเป็นพระพุทธรูปทองคำองค์ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีความเชื่อมาแต่โบราณว่า ท่านเป็นพระแห่งความอุดมสมบูรณ์ ที่ทำให้สุโขทัยเป็นแผ่นดินแห่งความเจริญ ทำให้น้ำมีปลา ทำให้นามีข้าว ทำให้ชาวประชาอยู่อย่างเป็นสุข แม้กาลเวลาจะผ่านมากว่า เจ็ดร้อย ปี องค์หลวงพ่อทองคำก็ยังคงอยู่เพื่อเป็นที่พึ่ง เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ และผู้คนมากมายก็ยังคงเดินทางไปกราบขอพรท่าน ให้มีความอุดมสมบูรณ์ และมีความเจริญรุ่งเรืองอยู่อย่างไม่ขาดสาย